สองมหาอำนาจยานยนต์ ศักดิ์ศรีเดิมพันอนาคต BMW ปะทะ Tesla ศึกไฟฟ้าที่โลกต้องจับตา สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามหนึ่งในศึกที่ร้อนแรงที่สุดในวงการยานยนต์ยุคใหม่ ศึกที่ไม่ได้วัดกันแค่ความเร็ว หรือระยะทางวิ่ง แต่วัดกันด้วยอนาคตของทั้งอุตสาหกรรม ฝั่งหนึ่งคือ BMW ตำนานผู้ผลิตรถหรูจากเยอรมนี ที่สั่งสมชื่อเสียงด้านวิศวกรรมมากว่าศตวรรษ อีกฝั่งคือ Tesla ผู้พลิกเกมยานยนต์ด้วยพลังของนวัตกรรม และภาพลักษณ์แบรนด์แห่งอนาคต ศึกนี้ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนเกมทั้งกระดาน ใครจะได้ครองหัวใจลูกค้าในตลาดรถไฟฟ้าระดับพรีเมียม เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือ BMW ปะทะ Tesla ศึกครั้งประวัติศาสตร์ในยุครถไฟฟ้าที่อาจกำหนดอนาคตของอุตสาหกรรมนี้ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า เมื่อพูดถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม ชื่อของ Tesla จะโผล่มาเป็นอันดับต้นๆเสมอ เพราะตลอดทศวรรษที่ผ่านมา Tesla ครองความได้เปรียบทั้งในด้านเทคโนโลยี การขับขี่ระยะไกล ระบบซอฟต์แวร์ และภาพลักษณ์แบรนด์แห่งอนาคต BMW ในฐานะผู้ผลิตรถหรูเก่าแก่จากเยอรมนี ไม่เคยปล่อยให้คู่แข่งแซงโดยไม่สู้ แต่ต้องยอมรับว่าในยุคแรกของรถไฟฟ้า BMW ยังก้าวช้า และเลือกทดลองตลาดด้วยรุ่น BMW i3 ที่แม้จะมีดีไซน์ล้ำ แต่ก็ไม่สามารถสู้ Tesla Model 3 ได้ ในด้านขนาด ความเร็ว และระยะทางวิ่ง ช่วงเวลานั้น Tesla ใช้กลยุทธ์เปิดตลาดด้วยของที่ดีที่สุด ขณะที่ BMW เน้นความปลอดภัยและความมั่นใจในแบรนด์ทำให้ความเร็วในการบุกตลาดช้ากว่ามาก การสำรวจของ Bloomberg กับเจ้าของ Tesla Model 3 กว่า 5,000 คน ยิ่งตอกย้ำว่าลูกค้า Tesla จำนวนมากย้ายค่ายมาจาก BMW ซึ่งแปลว่า BMW เสียฐานลูกค้าหลักไปให้คู่แข่งอย่างชัดเจน เมื่อโอลิเวอร์ ซิปส์ก้าวขึ้นเป็น CEO ในปี 2019 เขามองเห็นชัดว่าถ้า BMW ไม่เร่งปรับตัว ก็อาจเสียส่วนแบ่งตลาดระยะยาว เขาจึงผลักดันโครงการ Neue Klasse ซึ่งไม่ใช่แค่การทำรถใหม่ แต่เป็นการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ทั้งระบบ ชื่อ Neue Klasse มีความหมายเชิงสัญลักษณ์มาก เพราะในยุค 1960 BMW เคยใช้ชื่อนี้กับซีรีส์รถที่ช่วยกอบกู้บริษัทจากวิกฤต และสร้างภาพลักษณ์รถหรูที่ขับสนุกให้แบรนด์ สำหรับรอบนี้ Neue Klasse ถูกวางให้เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับเฉพาะรถไฟฟ้าล้วนในอนาคต โดย iX3 คือหัวหอกที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปพิสูจน์ในตลาดจริง iX3 ใหม่ที่จะผลิตในเดบเรเซนประเทศฮังการี มีจุดเด่นหลายอย่างที่ตั้งใจให้เหนือกว่าคู่แข่งโดยตรง อย่างระยะทางวิ่ง 800 กิโลเมตร เทียบกับ Tesla Model Y ที่ 122 กิโลเมตร กำลังสูงสุด 400 กิโลวัตต์ ให้แรงบิดทันใจ ความเร็วในการชาร์จเพียง 10 นาที เพิ่มระยะทางได้ราว 360 กิโลเมตร ระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ 4 ชุดหลัด แรงกว่ารุ่นเดิม 20 เท่า คุมทั้ง Infotainment การขับอัตโนมัติ และระบบพื้นฐาน ดีไซน์โฉมใหม่หมด เน้นความลู่ลมและฟังก์ชันอัจฉริยะในห้องโดยสาร เป้าหมายไม่ใช่แค่สเปคบนกระดาษ แต่ต้องทำให้คนที่เคยขับรถน้ำมัน รู้สึกว่ารถไฟฟ้าขับสนุกกว่าจริง ๆ ต่างจาก Tesla ที่เปิดตัวรุ่นใหม่ แล้วปล่อยให้เป็นกระแสทันที แต่ BMW เลือกเดินเกมแบบแทรกซึม คือค่อยๆ ใส่เทคโนโลยีของ iX3 เข้าไปในรถทุกคันของ BMW ภายใน 2 ปี สิ่งนี้ทำให้บริษัทสามารถกระจายต้นทุนการพัฒนา และให้ลูกค้าในหลาย segment ได้สัมผัสนวัตกรรมใหม่เร็วขึ้น นี่ถือเป็นการลงทุนโครงสร้างครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ 109 ปีของ BMW ทั้งในด้านโรงงาน Supply Chain และทีมวิศวกร แม้ iX3 จะมีศักยภาพสูง แต่ BMW ต้องเจอกับแรงกดดันจากหลายด้าน 1. มาตรการภาษีสหรัฐที่อาจบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางการส่งออกหรือเพิ่มต้นทุน 2. ตลาดจีนที่ดุเดือด ผู้ผลิตท้องถิ่นอย่าง BYD และเสี่ยวมี่ออก SUV ไฟฟ้า ราคาถูกแต่สเปคสูง ทำให้ BMW และ Mini มียอดขายครึ่งปีแรกตก 13%ต่อเนื่องจากปีก่อน 3. ต้นทุนและเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ผู้ผลิตจีนยังได้เปรียบทั้งด้านราคา และการเข้าถึง supply วัตถุดิบ โอลิเวอร์ ซิปส์ยังยอมรับว่าบางตลาดเราไม่สามารถทำกำไรได้ ถ้าไม่กำไรเราก็ต้องถอย แต่ก็ย้ำว่าตัดขาดจากจีนไม่ได้ เพราะเป็นตลาดใหญ่และมีนวัตกรรมล้ำหน้า แม้การแข่งขันสูง แต่ BMW ยังทำตลาดหรูในจีนได้ดี ตัวอย่างคือ X3 SUV ที่ผลิตในจีน ราคาเริ่มราว 350,000 หยวน เปิดตัวเพียงชั่วโมงแรกก็ทำยอดสั่งซื้อหลายหมื่นคัน BMW ยังปรับรถให้เข้ากับผู้ใช้จีน เช่น การเชื่อมต่อกับ WeChat และทำแอปพิเศษ รวมถึงใช้จีนเป็นสนามทดสอบ AI ในรถ ร่วมมือกับสตาร์ทอัพอย่าง DeepSeek ก่อนปล่อยสู่ตลาดโลก นอกจากนั้น โอลิเวอร์ ซิปส์ยังเลี่ยงการโจมตีอีลอน มัสก์ตรงๆ เพราะไม่อยากให้ BMW ดูเป็นแบรนด์ที่กัดคู่แข่ง เขาโฟกัสที่การสร้างรถที่ลูกค้าสนุกและภูมิใจที่จะขับ พร้อมเตือนว่าทุกการกระทำของบริษัทมีผลต่อแบรนด์โดยตรง ในยุคที่สื่อออนไลน์จับตาทุกฝีก้าว หนึ่งในความลับของ Tesla คือการได้ประโยชน์จากกฎ Zero Emission Vehicle กฎนี้บังคับให้ผู้ผลิตเพิ่มสัดส่วนรถปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ทำให้หลายบริษัทต้องซื้อเครดิตจาก Tesla รายได้นี้ช่วยให้ Tesla มีเงินลงทุนต่อเนื่องใน R&D และราคาขาย โอลิเวอร์ ซิปส์ยังมองว่านี่ไม่ใช่แค่การโอนเงินจากอุตสาหกรรมเก่าไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ แต่มันเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของผู้นำและความสามารถในการใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ ต้นเดือนมิถุนายน BMW ได้เชิญนักข่าว 20 คนไปที่สนามทดสอบมิรามัสทางตอนใต้ของฝรั่งเศส บนเส้นทาง 80 กิโลเมตร วิศวกรโชว์สมรรถนะการสะเทือนไฮดรอลิก และช่วยจอดอัตโนมัติ เป้าหมายคือพิสูจน์ว่ารถไฟฟ้าก็สามารถสืบทอด DNA ของ The Ultimate Driving Machine ได้ พอล โฮเวล จาก Top Gear ถึงกับบอกว่า iX3 เปลี่ยนความคิดของเขาเกี่ยวกับรถ crossover ไฟฟ้า เพราะมันนุ่มกว่า Rolls-Royce รุ่นครอบครัว และควบคุมแม่นยำกว่ารุ่นไฟฟ้าปัจจุบันของ BMW iX3 จะเริ่มผลิตที่ฮังการีปลายปีนี้ ก่อนขยายไปจีน เม็กซิโก สหรัฐ และเยอรมนี การปรับโรงงานให้ผลิต EV ไม่ง่าย ต้องรื้ออาคารเก่าและสร้างสายการผลิตใหม่ ในช่วงพีคของการก่อสร้าง โรงงานจะมีรถบรรทุกเข้าออกกว่า 400 คันต่อวัน ปีเตอร์ เวเบอร์ ผู้บริหารโรงงานมิวนิกบอกว่า เรากำลังวางระบบการผลิตสำหรับหลายทศวรรษข้างหน้า ตั้งแต่ปลายปี 2027 โรงงานนี้จะผลิตเฉพาะรถไฟฟ้าล้วน ปิดฉาก 75 ปีของยุครถน้ำมัน เรามาดูอนาคตของ BMW หลังโอลิเวอร์ ซิปส์จะหมดวาระในปีหน้า คนที่จะสืบตำแหน่งจากเขาต้องดันให้Neue Klasse เป็นครึ่งหนึ่งของยอดขาย BMW ภายในสิ้นทศวรรษ รักษาความสามารถในการแข่งขันในจีน สร้างรถที่ดึงดูดใจ โดยไม่พึ่งสงครามราคา แม้ภาษีนำเข้าจากนโยบายทรัมป์จะเป็นประเด็นร้อน แต่โอลิเวอร์ ซิปส์ยังบอกว่าสิ่งสำคัญกว่าคือเรามีสินค้าที่คนอยากซื้อหรือเปล่าอีกด้วย ก่อนจะเข้าใจว่าทำไมชื่อ Neue Klasse ถึงมีน้ำหนักทางจิตวิทยาและการตลาดมาก เราต้องย้อนกลับไปในยุคปี 1950 ถึง 1960 ตอนนั้น BMW อยู่ในสภาพใกล้ล้มละลาย หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 บริษัทพยายามขายทั้งรถเล็กและรถหรู แต่ไม่สามารถสร้างกำไรได้ เพราะไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน จุดเปลี่ยนมาถึงในปี 1961 เมื่อ BMW เปิดตัวซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่า Neue Klasse ซึ่งเป็นรถซีดานสปอร์ตที่เน้นความเร็วและความสนุกในการขับ มันประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำให้ BMW สร้างภาพลักษณ์ The Ultimate Driving Machine ได้เป็นครั้งแรก การเลือกหยิบชื่อนี้กลับมาใช้ในปี 2020 จึงเป็นเหมือนการบอกว่า BMW กำลังเกิดใหม่อีกครั้ง คราวนี้ในยุครถไฟฟ้า ถ้าเอา 3 SUV ไฟฟ้าตัวท็อปมาชนกัน BMW iX3 รุ่นใหม่ในโครงการ Neue Klasse Tesla Model Y รุ่นสูงสุด และ Xiaomi SU7 ตัว Max สเปคที่ออกมานี่น่าสนใจมาก เริ่มจากระยะทางวิ่งตามมาตรฐานยุโรป BMW iX3 ทำได้ 800 กิโลเมตร เท่ากับ Xiaomi SU7 ที่เคลมว่าได้เกิน 800 กิโล ส่วน Tesla Model Y อยู่ที่ 622 กิโลเมตร ด้านพลัง เครื่องยนต์ไฟฟ้าของ BMW iX3 ให้กำลังสูงสุด 400 กิโลวัตต์ Tesla Model Y ทำได้ 393 กิโลวัตต์ และ Xiaomi SU7 ขึ้นไปถึงราว 425 กิโลวัตต์ เรื่องเวลาชาร์จ BMW iX3 เด่นมาก ชาร์จเร็วแค่ 10 นาที ก็เพิ่มระยะทางได้ประมาณ 360 กิโลเมตร Xiaomi SU7 ตามมาติดที่ราว 11 นาที บวกระยะได้ 350 กิโลเมตร ส่วน Tesla ใช้เวลาราว 15 นาที เพิ่มได้ประมาณ 250 กิโลเมตร มาดูราคาเปิดตัวในจีน BMW iX3 อยู่ที่ประมาณ 350,000 หยวน Tesla Model Y เริ่มต้น 263,900 หยวน และ Xiaomi SU7 ราคาย่อมเยาที่สุดอยู่ที่ 253,500 หยวน สรุปจุดเด่น BMW iX3 คือคุณภาพงานประกอบพรีเมียม ขับสนุกและระบบการสะเทือนเหนือชั้น Tesla Model Y ชูจุดขายซอฟต์แวร์ Autopilot และโครงสร้างชาร์จเร็วที่ครอบคลุมทั่วโลก ส่วน Xiaomi SU7 ชนะใจคนที่มองหาความคุ้มค่าด้วยราคาถูก สเปคแรง และฟีเจอร์ล้ำๆ เรามาดูกลยุทธ์ตลาดของ BMW ใน 3 ทวีปกัน โดยในสหรัฐ Tesla ครองตลาด EV เกินครึ่ง จากการได้เปรียบเรื่องเครดิตปล่อยมลพิษ BMW จะเจาะตลาดด้วยภาพลักษณ์ รถหรูที่ขับสนุก และบริการหลังการขายที่เหนือกว่า การตั้งฐานผลิตในเม็กซิโกช่วยเลี่ยงภาษีนำเข้า ในยุโรปเป็นตลาดบ้านเกิด BMW การแข่งขันสูงทั้งจาก Tesla Mercedes และผู้ผลิตจีนที่บุกยุโรป BMW ใช้จุดขายงานประกอบเยอรมัน plus สมรรถนะขับขี่ ในจีนตลาดรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก BMW ปรับรถให้เข้ากับพฤติกรรมผู้ใช้จีน เช่น การใช้ WeChat และฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียงจีนกลาง ใช้จีนเป็นสนามทดสอบ AI ก่อนตลาดอื่น หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ BMW คือการคิดแบบบริษัทเทคโนโลยี ปัจจุบัน BMW มีศูนย์พัฒนาซอฟต์แวร์ 6 แห่งทั่วโลก รวมทีมกว่า 5,000 คนที่ทำงานด้าน 1. ระบบขับขี่อัตโนมัติ 2. Infotainment และการเชื่อมต่อ Connected Drive 3. AI ประมวลผลภายในรถ 4. ความปลอดภัยไซเบอร์ของยานยนต์ โดยเฉพาะการร่วมมือกับ DeepSeek ในจีน เพื่อฝัง Large Language Model เข้าไปในรถ ทำให้ผู้ขับสามารถโต้ตอบกับ AI ในรูปแบบภาษาธรรมชาติ เช่น ถามสภาพจราจร วางแผนเส้นทาง หรือแม้แต่จัดเพลย์ลิสต์เพลงระหว่างเดินทาง แม้ Neue Klasse จะถูกวางเป็นอนาคตของ BMW แต่ก็มีความเสี่ยงหลายด้าน เช่น การแข่งขันราคา ผู้ผลิตจีนสามารถกดราคาต่ำลงได้ ซึ่ง BMW อาจต้องเลือกระหว่างรักษาภาพพรีเมียม หรือยอมลดราคา เทคโนโลยีแบตเตอรี่ ถ้าผู้เล่นรายอื่น พัฒนาแบตเตอรี่ที่ชาร์จเร็วกว่า และถูกกว่า BMW อาจเสียเปรียบ กฎระเบียบ การเปลี่ยนแปลงนโยบายในสหรัฐหรือยุโรปอาจกระทบต้นทุน ภาพลักษณ์แบรนด์ ถ้า Neue Klasse รุ่นแรกไม่เป็นที่นิยม อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นทั้งโปรเจกต์ ในอีกด้าน BMW ก็มีโอกาสใหญ่ ตลาดรถไฟฟ้าหรูยังว่าง Tesla แม้จะขายดี แต่หลายคนยังมองว่าไม่หรูเท่า BMW หรือ Mercedes DNA ของการขับสนุกเป็นสิ่งที่ Tesla และ Xiaomi ยังสู้ BMW ไม่ได้ในเรื่องสัมผัสพวงมาลัย และความสมดุลของตัวรถ ความเชื่อมั่นในแบรนด์เยอรมัน โดยเฉพาะในตลาดที่คุณภาพการประกอบมีความสำคัญ BMW ตั้งเป้าให้ภายในสิ้นทศวรรษนี้ รถไฟฟ้าจะครอง 50%ของยอดขายทั้งหมด iX3 และ Neue Klasse คือก้าวแรก หลังจากนั้น BMW จะใช้แพลตฟอร์มนี้สร้างรถหลายรุ่นตั้งแต่ซีดานขนาดกลางจนถึง SUV ขนาดใหญ่ และอาจรวมถึงรถสปอร์ตไฟฟ้าล้วน สิ่งที่เกิดขึ้นกับ BMW ตอนนี้ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถใหม่ แต่มันคือการวางหมากครั้งใหญ่ในกระดานที่ Tesla ครองมานาน โอลิเวอร์ ซิปส์กำลังพา BMW กลับสู่จุดเด่นเดิม รถที่ขับสนุก พรีเมียม และเทคโนโลยีล้ำ แต่ในร่างใหม่ของยุครถไฟฟ้า และถ้า Neue Klasse ประสบความสำเร็จจริง มันอาจเป็นตำนานบทใหม่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 1961 ถ้าชอบเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วย ขอบคุณครับ